อบจ.กระบี่จัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพให้อาสาสมัครจิตอาสาภาคีเครือข่ายสุขภาพเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและประชาชนเกี่ยวกับการป้องกันและควบคุมโรคภายใต้โครงการป้องกันและควบคุมโรคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอนุวัฒน์ โหมดพริ้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานเปิดกิจกรรมและร่วมเสวนาในการประชุมวิชาการป้องกันและควบคุมโรคซึ่งจัดขึ้นภายใต้โครงการป้องกันและควบคุมโรคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสมศักดิ์กิติธรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยนายกิติกิติธรกุล
ที่ได้มาเป็นประธาน
นายสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกระบี่นายแพทย์สมบูรณ์บุญกิติชัยพันธ์
ในการเปิดโครงการป้องกัน และควบคุมโรค ประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกระบี่หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาสาสมัครจิตอาสาภาคีเครือข่ายสุขภาพเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
กิจกรรม และความรู้ และการประชุมวิชาการ ในวันนี้ไปปฏิบัติ ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและประชาชนในพื้นที่ด้วย
เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่และประชาชนเข้าร่วมพิธีณห้องประชุมกิ่งจันทร์โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่อำเภอเมืองกระบี่ สำหรับกิจกรรมประชุมวิชาการในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรมป้องกันและควบคุมโรคสร้างแกนนำในการเผยแพร่ความรู้รวมถึงแนวทางการปฏิบัติให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมสามารถถ่ายทอดต่อไปยังบุคคลอื่นโดยเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเพื่อจะได้ร่วมกันเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรค ซึ่งปัจจุบันการพัฒนาให้ภาคประชาชนมีความรู้เท่าทันโรครู้วิธีการเฝ้าระวังป้องกันและการมีจิตอาสาร่วมกันจะเป็นพลังสำคัญที่ช่วยกันดูแลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดกระบี่ได้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ภายในงานมีการมอบโล่และประกาศเกียรติคุณรางวัลประเภทงานวิจัยหน่วยบริการสาธารณสุขดีเด่นรางวัลนวัตกรรมหน่วยบริการสาธารณสุขดีเด่นและรางวัลนวัตกรรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านดีเด่นประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพร้อมมอบเครื่องพ่นหมอกควันกำจัดยุงลายและเครื่องพ่นละอองฝอยและทรายกำจัดลูกยุงลายจำนวนแปดหมื่น
การสู่ไปนะครับ นะครับ ได้ผู้บุคลากรสาธารณสุข เยี่ยมผู้มาเยือน มีผู้มาอยู่อาศัยมีประชากรอาศัยนะครับได้มากมาย จาก ข้อมูลในเรื่องของ
ซองให้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลในพื้นที่จังหวัดกระบี่นอกจากนี้ยังมีการเสวนาภายใต้หัวข้อทิศทางการเฝ้าระวังป้องกันโรคไข้เลือดออกและการบริหารจัดการการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกในพื้นที่จาก
ประชากรเรามีอยู่ประมาณห้าแสนคน ครับ เป็นประเด็นเสี่ยงในเรื่องของการ แพร่กระจายของโรคนะครับโรคติดต่อเนี่ยเราก็ยังมีผู้ที่มาอยู่อาศัยผู้เยี่ยมเยียนแล้วก็ประชากรอาศัย
จังหวัดกระบี่และแนวทางการเฝ้าระวังป้องกันโรคไข้เลือดออกที่เหมาะสมกับระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิเพื่อให้ความรู้สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับทิศทางการเฝ้าระวังป้องกันโรคไข้เลือดออกการบริหารจัดการการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกในพื้นที่จังหวัดกระบี่แนวทางการเฝ้าระวังป้องกันโรคไข้เลือดออกที่เหมาะสมกับระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิและสามารถถ่ายทอดความรู้ให้แก่สมาชิกในชุมชนต่อไปได้
สร้างความตกใจ ในช่วงปีสองปีที่ผ่านมา จากทิศทางแนวทางการพูดคุยความเข้าใจแล้วก็สื่อสาร มีการสื่อสัญญาณไปในพื้นที่ท่านนายอำเภอ นะครับทางสาธารณสุข ทางท้องถิ่นทางท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านต่างๆให้ช่วยกันปลอดภัยในชีวิต สุขภาพพลานามัย นะครับ เมื่อสักครู่ก็